สวัสดีครับทุกคน เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนถึงดูมีความน่าเคารพ และได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างอยู่เสมอ การวางตัวให้น่าเคารพไม่ใช่แค่เรื่องของการแสดงออกภายนอกแต่มันเกี่ยวข้องกับการมีคุณธรรม การแสดงออกที่มั่นคง และความเคารพตัวเองที่คุณสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงวันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการวางตัวให้น่าเคารพที่จะช่วยให้คุณดูน่าสนใจ และได้รับการยอมรับจากคนอื่น อย่างเป็นธรรมชาติครับ หนึ่ง การแสดงความมั่นใจในตัวเอง การมีความมั่นใจในตัวเองเป็นปัจจัยสำคัญในการวางตัวให้น่าเคารพ เพราะคนที่มั่นใจในตัวเองจะมีท่าที และการแสดงออกที่ชัดเจนไม่ลังเลหรือกังวล เมื่อต้องตัดสินใจหรือแสดงความคิดเห็นพวกเขามักจะสามารถพูดและทำสิ่งต่างๆได้อย่างมั่นคงไม่ยอมให้ความคิดเห็น หรือการกดดันจากคนอื่นมาทำให้สั่นคลอนความเชื่อมั่นในตัวเอง การแสดงความมั่นใจในตัวเองไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นคนที่หยิ่งหรือดูเหนือกว่าคนอื่น แต่หมายถึงการรู้จักและยอมรับตัวเองในทุกแง่มุมไม่ว่าจะเป็นจุดแข็งหรือจุดอ่อนการแสดงออกด้วยความมั่นใจสามารถทำให้คนอื่นเห็นถึงความสามารถและความมีคุณค่าของคุณโดยธรรมชาติและทำให้คนรอบข้างเคารพและเชื่อมั่นในตัวคุณ ตัวอย่างเช่นการพูดในที่สาธารณะด้วยน้ำเสียงที่ชัดเจน การตัดสินใจในเรื่องสำคัญโดยไม่ลังเลหรือการยอมรับคำวิจารณ์อย่างสร้างสรรค์และเรียนรู้จากมันจะช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในตัวเอง และทำให้คุณดูน่าเคารพมากขึ้นครับ สอง รักษาคำพูดและคำสัญญา การรักษาคำพูดและคำสัญญาคือสิ่งสำคัญในการสร้างความเคารพจากผู้อื่น เพราะเมื่อคุณสัญญาอะไรไว้ และทำตามที่พูดไปมันแสดงถึงความมีความรับผิดชอบ และความซื่อสัตย์ หากคุณทำตามที่สัญญาได้จะทำให้คนอื่นมองคุณเป็นคนที่สามารถไว้ใจได้และเคารพในตัวคุณ คนที่รักษาคำพูดจะได้รับการยอมรับจากผู้อื่น ในฐานะคนที่เป็นที่พึ่งพาได้ และทำให้สภาพแวดล้อมรอบตัวคุณเกิดความมั่นใจ และความเชื่อถือในการทำงานหรือความสัมพันธ์ต่างๆ นอกจากนี้การไม่รักษาคำพูดหรือคำสัญญาจะทำให้คนอื่นเสียความเชื่อถือในตัวคุณ และอาจทำให้สูญเสียความเคารพจากผู้อื่นได้ ตัวอย่างเช่นหากคุณสัญญากับใครว่าจะทำบางสิ่ง ในเวลาที่กำหนดคุณต้องทำให้สำเร็จ หรือแจ้งให้ทราบล่วงหน้า หากไม่สามารถทำได้ตามที่ตกลงกันไว้การกระทำเหล่านี้จะทำให้คนอื่นเห็นว่าคุณเป็นคนที่ซื่อสัตย์และสามารถไว้ใจได้ครับ สาม การรักษามารยาท การรักษามารยาทเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการวางตัวให้น่าเคารพ เพราะการมีมารยาทดีไม่เพียงแค่ทำให้เราได้รับการยอมรับจากผู้อื่นเท่านั้นแต่ยังช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีและสะท้อนถึงความเคารพที่เรามีต่อตนเอง และผู้อื่นอีกด้วยมารยาทไม่เพียงอแค่การแสดงออกภายนอกแต่ยังเป็นการแสดงถึงความเข้าใจในสิ่งที่เหมาะสม และไม่เหมาะสมในสังคมและการรักษามารยาทยังช่วยให้เราสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืนกับคนรอบข้างได้ การใช้คำพูดสุภาพเช่นการทักทายการกล่าวขอโทษการขอบคุณ หรือการให้เกียรติผู้อื่น ด้วยการใช้คำพูดที่ไม่ทำให้คนอื่นรู้สึกต่ำต้อยหรือเสียศักดิ์ศรีเป็นการแสดงถึงมารยาทที่ดีและทำให้คนอื่นรู้สึกว่า เราเป็นคนที่มีคุณค่าและสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขและสมดุล นอกจากนี้การรักษามารยาทยังเกี่ยวข้องกับการเคารพในเวลาของผู้อื่น เช่นการตรงต่อเวลาและไม่ทำให้ผู้อื่น ต้องรอคอยการไม่ขัดจังหวะขณะพูดหรือไม่พูดจาเกินเลยเมื่อผู้อื่นกำลังพูดจะช่วยสร้างภาพลักษณ์ของความเป็นมืออาชีพ และความเคารพในสิทธิและความรู้สึกของผู้อื่น การแสดงออกทางการกระทำก็เป็นส่วนหนึ่งของการรักษามารยาทเช่นกัน เช่นการเคารพพื้นที่ส่วนตัวของคนอื่น การไม่ใช้โทรศัพท์ ในสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสมเช่นในการประชุมหรือระหว่างการสนทนากับคนอื่น ซึ่งจะช่วยให้คนรอบข้างรู้สึกว่า เรามีความเคารพและให้เกียรติพวกเขา ในทางกลับกันหากคุณไม่มีมารยาทในการพูดหรือการกระทำมันจะทำให้ผู้อื่น รู้สึกไม่สบายใจหรือรู้สึกว่า เราไม่มีการเคารพพวกเขา ซึ่งจะทำให้เราเสียความเคารพจากผู้อื่น ได้การพูดจาไม่สุภาพการขาดการใส่ใจในสิ่งที่คนอื่นต้องการหรือการกระทำที่ไม่แสดงถึงความเคารพเช่นการแสดงท่าทีไม่ดีในที่สาธารณะหรือการแสดงออกที่ไม่เหมาะสมในสถานการณ์ต่างๆอาจทำให้เราเสียภาพลักษณ์และความเคารพจากคนอื่น การรักษามารยาทที่ดีไม่เพียงแค่ช่วยให้เราเป็นที่เคารพในสังคมแต่ยังช่วยให้เราได้รับความรักและความไว้วางใจจากคนรอบข้างดังนั้นการฝึกฝนมารยาทที่ดีจึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและทำให้เราเป็นคนที่น่าเคารพในทุกสถานการณ์ครับ สี่ การเคารพผู้อื่น การเคารพผู้อื่นเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่สำคัญที่สุด ในการวางตัวให้น่าเคารพเพราะมันเป็นการแสดงถึงความมีจิตใจที่สูงส่ง และการมองเห็นคุณค่าของคนอื่นการเคารพผู้อื่นไม่ได้หมายถึงแค่การแสดงท่าทางหรือคำพูดที่สุภาพเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเข้าใจและยอมรับความแตกต่างของบุคคล รวมถึงการให้เกียรติในความคิดเห็นและการกระทำของพวกเขาด้วย การเคารพในความคิดเห็นของคนอื่นหมายถึงการไม่ตัดสิน หรือไม่ทำให้ใครรู้สึกด้อยค่าหรือถูกมองข้ามแม้ว่า เราจะไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็น หรือทัศนคติของพวกเขาก็ตามการให้โอกาสผู้อื่น ได้พูดออกมาอย่างเต็มที่และการฟังด้วยความเคารพเป็นสิ่งที่ช่วยให้เกิดการแลกเปลี่ยนความคิดอย่างสร้างสรรค์ และยังทำให้เรารู้สึกว่าคนรอบข้างนั้นเห็นคุณค่าและเคารพในตัวเราเช่นกัน นอกจากนี้การเคารพผู้อื่นยังหมายถึงการไม่ทำให้ใครรู้สึกด้อยค่าการหลีกเลี่ยงการใช้คำพูดที่ทำให้คนอื่นเสียหายหรือขัดแย้งกับพวกเขา โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่มีการโต้แย้งหรือการขัดแย้งการใช้คำพูดที่สุภาพและอ่อนน้อม จะช่วยให้เราคงความเคารพต่อกันได้แม้จะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน การเคารพยังหมายถึงการยอมรับความแตกต่างทางสังคมวัฒนธรรม หรือวิธีคิดของคนอื่น โดยไม่ตัดสินคนจากพื้นฐาน หรือภูมิหลังของพวกเขาการเคารพความหลากหลายทางความคิดหรือชีวิตจะทำให้เราได้รับความเคารพจากคนอื่นเช่นกัน เพราะมันแสดงถึงความเปิดกว้างและการยอมรับในสิ่งที่แตกต่าง สุดท้ายการเคารพผู้อื่นยังหมายถึงการไม่แสดงท่าทางที่ทำให้คนอื่น รู้สึกอึดอัด เช่นการไม่จ้องมองหรือทำท่าทางที่กดดันผู้อื่น ให้รู้สึกไม่ดีการรักษาพื้นที่ส่วนตัวของคนอื่น และให้ความสำคัญกับความรู้สึกของพวกเขาในทุกสถานการณ์จะทำให้คุณเป็นคนที่น่าเคารพ และได้รับการยอมรับจากผู้อื่นอย่างแท้จริง การเคารพผู้อื่นไม่เพียงแต่ทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีในสังคมแต่ยังช่วยให้เราสามารถทำงานร่วมกับคนอื่น ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และไม่สร้างความขัดแย้ง ซึ่งการเคารพที่มีความจริงใจ จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ผู้อื่นเห็นคุณค่า และให้ความเคารพในตัวเราได้อย่างยาวนานครับ ห้า การดูแลตัวเอง การดูแลตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการวางตัวให้น่าเคารพ เพราะการดูแลตัวเองอย่างถูกต้องไม่เพียงแค่ช่วยให้คุณมีสุขภาพที่ดีแต่ยังทำให้คุณดูน่าเคารพ และมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น การดูแลตัวเองสามารถแบ่งออกเป็นหลายด้านทั้งด้านร่างกายจิตใจและอารมณ์ ซึ่งแต่ละด้านมีความสำคัญในการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีและความเคารพจากคนอื่น การดูแลร่างกาย การดูแลร่างกายเป็นเรื่องพื้นฐานที่ช่วยให้เราดูดี และรู้สึกดีการรักษาสุขภาพให้ดีโดยการออกกำลังกายเป็นประจำรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และพักผ่อนให้เพียงพอจะทำให้ร่างกายของคุณทำงานได้อย่างเต็มที่ และมีพลังในการทำสิ่งต่างๆ การดูแลรูปลักษณ์ภายนอกเช่นการแต่งตัวที่เรียบร้อยสวมใส่เสื้อผ้าที่เหมาะสมกับสถานการณ์จะทำให้คุณดูมีความน่าเคารพและสะท้อนถึงการเคารพตัวเองการรักษาความสะอาดส่วนตัวเช่น การแปรงฟัน ทำผมให้เรียบร้อย หรือการรักษาความสะอาดของเสื้อผ้าก็เป็นส่วนหนึ่งของการดูแลตัวเองที่สำคัญมากครับ การดูแลจิตใจ การดูแลจิตใจหมายถึงการใส่ใจในสุขภาพจิตของตัวเอง การจัดการกับความเครียด และความวิตกกังวล เป็นสิ่งสำคัญ การทำกิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลาย เช่น การทำสมาธิหรือการทำงานอดิเรกที่คุณชื่นชอบสามารถช่วยให้คุณมีจิตใจที่สงบ และมั่นคงเมื่อคุณมีจิตใจที่ดีและมั่นคงจะทำให้การวางตัวของคุณมีความสง่างาม และทำให้คนอื่นรู้สึกเคารพในความสามารถในการจัดการกับอารมณ์ของตัวเองอ การดูแลอารมณ์ การมีอารมณ์ที่สมดุลและสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดีเป็นสิ่งที่ช่วยให้คุณมีความเคารพจากผู้อื่นมากขึ้น การแสดงออกในสถานการณ์ต่างๆอย่างมีสติและความสุภาพไม่ปล่อยให้อารมณ์ควบคุมการกระทำของคุณทำให้คุณดูเป็นคนที่มีความสุขุม และมีความเคารพในตัวเองและคนอื่น การรับมือกับความผิดหวัง หรือการเจอกับสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างสงบและไม่รุนแรงจะทำให้คนอื่นเห็นนอถึงความเยือกเย็นและสติปัญญาของคุณ การดูแลตัวเองไม่ใช่แค่การทำให้คุณดูดีภายนอกแต่ยังช่วยให้คุณรู้สึกดีภายในและเพิ่มความมั่นใจในตัวเองเมื่อคุณดูแลทั้งร่างกายและจิตใจให้มีความสุขสมดุล คุณจะมีความเคารพจากผู้อื่นตามมาอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะคนที่มีความมั่นใจในตัวเองและสุขภาพดีมักจะดูน่าเคารพ และน่าสนใจในสายตาของผู้อื่นครับ หก การยอมรับข้อผิดพลาดและการเรียนรู้จากมัน การยอมรับข้อผิดพลาดเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราเป็นคนที่น่าเคารพเพราะมันแสดงถึงความซื่อสัตย์ และความกล้าที่จะยอมรับในสิ่งที่ไม่สมบูรณ์แบบในตัวเอง โดยไม่พยายามปกปิด หรือปฏิเสธข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น การยอมรับข้อผิดพลาดไม่ใช่การมองว่าตัวเองอ่อนแอแต่เป็นการแสดงออกถึงความมั่นคงทางจิตใจที่รู้ว่าทุกคนมีข้อผิดพลาดได้และการยอมรับ มันจะช่วยให้เราพัฒนาตัวเองต่อไปได้ การเรียนรู้จากข้อผิดพลาดเป็นอีกขั้นหนึ่งของการเติบโตที่สำคัญ เมื่อเราเผชิญกับความผิดพลาด เราควรใช้มันเป็นบทเรียนในการปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น การไม่ซ้ำซ้อนกับความผิดพลาดเดิม และพัฒนาทักษะหรือวิธีการในการจัดการกับสถานการณ์ต่างๆ จะทำให้เรากลายเป็นคนที่มีคุณค่ามากขึ้นในสายตาของคนรอบข้าง การยอมรับข้อผิดพลาดไม่เพียงแต่ทำให้เราได้รับการยอมรับจากผู้อื่น แต่ยังช่วยเสริมสร้างความเคารพจากผู้อื่น เพราะมันแสดงถึงความจริงใจ และความเปิดกว้างที่เรามีต่อการพัฒนาตัวเอง นอกจากนี้ยังช่วยให้คนอื่นรู้สึกว่า เราคือคนที่มีความรับผิดชอบ และสามารถพัฒนาตัวเองจากข้อผิดพลาดได้อย่างต่อเนื่องครับ และนี่คือ หก วิธีที่คุณสามารถใช้ในการวางตัวให้น่าเคารพ และสร้างความเชื่อมั่นในตัวเองให้มากขึ้นครับการวางตัวให้น่าเคารพ ไม่ใช่แค่การแสดงออกภายนอกแต่ยังเกี่ยวข้องกับการพัฒนาภายในของเราเอง เพื่อให้เราเป็นคนที่สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่น ได้อย่างมีความสุข และเต็มไปด้วยความเคารพในทุกด้านครับ อย่าลืมว่าการเคารพตัวเอง และผู้อื่นเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้คุณเป็นคนที่น่าเคารพในสายตาของคนรอบข้าง ขอให้ทุกคนฝึกฝน และใช้วิธีเหล่านี้ ในชีวิตประจำวันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ